เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีมาตรการออกมา
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบนะครับรวมถึงกำลังทหารในพื้นที่รัฐบาลออกมาตรการด้านการคลังพาณิชย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยการพักลดขยายเติมเสริมสภาพคล่องเสริมอาชีพครับ นายจิรายุ ห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเปิดเผยว่ารัฐบาลได้กำหนดมาตรการช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยโดยกำหนดให้7สถาบันการเงินได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมออกมาตรการช่วยเหลือดังต่อไปนี้ครับ
ให้บริการนะคะในสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อเสริมสภาพคล่องในด้านค่าใช้จ่ายทั่วไปเช่นโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปี 2568 ของธกส.เพื่อเสริมสภาพคล่องเกษตรกรในด้านค่าใช้จ่ายทั่วไปเช่นค่าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเช่นธนาคารออมสินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำวงเงิน 20,000 บาทต่อรายไม่ต้องมีหลักประกันเพื่อเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีพหรือประกอบอาชีพช่วงที่ได้รับผลกระทบสินเชื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเพื่อเป็นค่าลงทุนในการซ่อมแซมบ้านเรือนทรัพย์สินค่าซ่อมเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหายของธกส.วงเงินต่อรายไม่เกิน 500,000 บาทอัตราดอกเบี้ย MRR 2 ต่อปีระยะเวลากู้ไม่เกิน 15 ปีสินเชื่อเพื่อการฟื้นฟูเพื่อให้ดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืนและเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันเช่นทสน.ทพว.และธนาคารออมสินเป็นต้นมาตรการพักชำระหนี้เช่นธนาคารออมสินพักชำระเงินต้นสำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทพว.พักชำระเงินต้นลดค่างวดชำระขยายระยะเวลาในการชำระหนี้เป็นต้นค่ะ
ขณะที่ธกส.ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวรวมถึงบิดามารดาคู่สมรสของทหารและตำรวจตระเวนชายแดนที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ปกป้องอธิปไตยชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยช่วยเหลือครอบครัวและครอบครัวทหารและตชด.วีรบุรุษผู้เสียสละจากการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาที่บิดามารดาหรือคู่สมรสเป็นลูกค้าธกส.โดยยกหนี้ในส่วนของเงินต้นเงินกู้ทุกสัญญาและยกหนี้ในส่วนของดอกเบี้ยทั้งจำนวนภายใต้สัญญาที่ใช้แหล่งเงินทุนธกส.เพื่อให้ความช่วยเหลือและสงเคราะห์ลูกหนี้และลดภาระให้สามารถดำรงชีพต่อไปได้อย่างมั่นคงครับ